พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คันว่าบุญสมสร้าง จั่งได้มาร่วมมาพ้อ คันว่าบุญผลานั้น จั่งได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะ สวัสดีครับผมช่องคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ มื้อนี้มีแนวมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านเรา เป็นการโปรโมทงานให้กับพ่อยาว พ่อ พ่อพราหมณ์เนาะ เป็นการบายศรีสู่ขวัญพ่อนาค หรืองานขึ้นบ้านใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่ง บายศรีงานต่างๆ สู่ขวัญบ่าวสาวนะครับ ขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมได้เบิดครับ ประเพณีอีสานให้กับดาราตลกยาวลูกหยีครับ ติดต่อพ่อพราหมณ์ได้นะครับ งานเริ่มต้นที่ หมื่นห้า ถึง สองหมื่น บาท จวด